อ้ายพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยข่อย <laughs> เก็บมาแล้วก็ยากจ้ะพี่น้อง เก็บมาแล้วก็ยากอัน ยากน้ำแกะตีเจ้าบัดนี้จ้ะพี่น้องเบิ่งกำลังแกะได้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้องนี่มันเป็นในจังซี่จ้ะมักไวโนสนะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเห็นบ่นี่ เป็นประมาณนี้จ้ะ เอาไปอบ มันบ่ทันแห้งจ้ะเอ่อข่อยแกะไว้ให้พ่อใหญ่ก่อนอืม มันบ่ทันได้แห้งปานใดจ้ะพี่น้องอืม เบิ่ง อันมันแกะอัน ยากเนาะข่อยกำลังสั่งอันนั้นมาอยู่สั่งแนวแนวแนวตัดน่ะมันจังสิเร็วแกะออกจังซี่อันนี้ข่อยใส่ครีมเนาะ นี่จ้ะพี่น้องมันจะออกมาแนวนี้ นี่ จังซี่จ้ะอืม เห็นบ่นี่ กินกับมันๆเลยจ้ะพี่น้อง คือเหมาะ มาเริ่มแล้วจ้ะพี่น้อง อันเบิ่งเด้อเอามาตากแห้งไว้อันจังตากแล้วให้มันแห้งแน่ก็สิเอาใส่ลังมาม่าไว้จ้ะพุ่นเต็มอยู่ ข้อยสิแกะไว้ให้พ่อใหญ่ก่อนเวลาเมื่อแล้วมันบ่มีคนเฮ็ดให้เราเนาะ แกะไว้หน่อยนึงบัดนี้ให้เราตากต่อจ้ะพี่น้อง อืมมันบ่มีแดดช่วงนี้พายุเข้าฝนตก อืม มาจ้ะมาแกะซอยกันพี่น้องมันสิแล้วบ่มื้อนี้จ้ะวะ แกะพอได้ให้แม่เราอะนะแม่เราสิมาวันไอ้ วันวันวันเสาร์นี่จ้ะอืม ปีนี้แดดเบิ่งเด้อมันบ่มีมันบ่แห้งมันมันสิขึ้นราก่อนแล้ว คันมันแห้งนี่มันก็สิง่ายอยู่เนาะนี่มันจ้ะ งามงามจ้ะแกะออกแล้วเป็นแบบเสีย เราไปเฮ็ดงานก็เลยสิอั่นแกะไว้แต่อยู่ผู้เดียวเนาะว่างแหม อืมอืม อืม วันศุกร์พุ่นจังสิได้แนวอันแนวแกะ แปลว่ามันจังสิบ่อันนี้นะ มันจังสิบ่แตก อันนี้ใส่ครีม มันก็เลยซ่าจ้ะ เว้ยจะแม่นเก็บแนวอันกินยากๆเนาะจะว่าบ่จ้ะ ปานนั้นคนก็เก็บแห่กันเก็บค่ะปีนี้เอ้ยจะแม่น ชิมก่อน อืม มันแหน่แซ่บๆแต่ว่ามันสิยืงติเจ้า <laughs> มันบ่แห้งมันก็ยืงเนาะ เต็มกะลังนี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง ไอ้ลังมันจ้ะ ปิดเบิ่งติแหละ พุ่นน่ะ <laughs> มันบ่แห้งจ้ะมันบ่ทันแห้ง หนาว <coughs> เก็บมาแล้วก็นั่งเฮ็ดตัวบัดนี้เนาะจะว่าบ่ บางคนเขาเอาไปขาย บ่ต้องมานั่งเสียเวลาแกะจั่งซี้แม่นบ่อืม ข้อยบ่ขายแล้วข้อยก็ไว้เก็บฮอดกินฮอดปีหน้าพู้นติ บัดห่าปีหน้าฟ้าฝนบ่ดีเนาะมันก็บ่มีเดะพี่น้องมันบ่ได้มีซุปีจ้ะคือจั่งแบบว่าอันหน้านี้เนาะ หมากไม้อะเนาะผลไม้ไอ้ ผลไม้ไอ้หมากแอปเปิลน่ะเนาะปีที่ข้อยมานั่นก่อนก่อนนั่นบ่มีจ้ะมีน้อยเดียว ปีนี้จั่งใดจั่งมาฮู้ดกคักดกแน่จ้ะพี่น้องอืมมันบ่ได้มีซุยะซุยามจ้ะ มันแล้วแต่ฟ้าฝนอากาศ ปีที่แล้วนั่นเห็ดบ่อึดเจ้าปีนี้เห็ดบ่มี <laughs> ข้อยข้อยละนายข้อยละงึดหลายข้อยก็มักย่างหาเห็ดเนาะ อืม
Feuerwehr und Polizei und Krankenwagen und Notarzt.
ปีนี้บ่ม่วนเลยบ่มีเห็ดให้ข้อยเก็บ
Hast du gehört? Doch, Polizei.
ฝากแหน่เด้อจ้าพี่น้องกดติดตามให้แหน่ ขาดคนติดตามหลายแรงช่วงนี้ <laughs> ต้องการคนติดตามจ้าอืมอยากได้บริการอืมมีบ่บริการนั่น รับสมัครบริการจ้ะพี่น้องอืม ต้องการบริการอย่างด่วนเลยจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> บ้านเฮาฝนตก น้ำท่วมอะเนาะเบิ่งข่าวแหมอืม อยู่แบบซี้แหละพี่น้องไว้นั่งอยู่ดาดฟ้าจ้ะฝนมันเลย บ่ตกดอกมื้อนี้แต่ว่าอากาศมันนั่นเย็น เจ็ดองศามื้ออื่นห้าองศาจ้ะพี่น้องโอ้ ตายพอดีเนาะหนาวจั่ว เอ้ยพอดีแล้วข่อยมื้ออืม ข่อยมื้อก็เป็นหน้าหนาวพอดี บ้านเฮาอะเนาะ เด็กน้อยเสียงดังมันเล่นอยู่ข้างล่างจ้ะ อืม เด็กน้อย เด็กน้อยข้างบ้านนักบ้าอืม โรงเรียนเลิกเนาะมันก็เล่นที่ก็ อยู่ข้างล่าง ก็สิหนวกหูแหน่เนาะพี่น้องเนาะฟังไปเด็กน้อยบ่เป็นหยังดอกจ้ะอืม ข้อยก็อยู่ผู้เดียวเข้าเมาอยู่จั่งซี้แหละจ้ะพี่น้องเอ้ยอืม
Oh, Emilio!
มีแนวเฮ็ดเนาะไปย่างก็บ่ค่อยอยากย่างติมันค่อยหนาวข้อย มื้อนี้เขาไปเก็บหมากอันนั้นอีกแหมพี่น้องข้อยเห็นแหม อันหมากน้ำหนามเนาะอัน หมากเกาลัดจะหลายคือกันจ้ะเกาลัดแต่ข้อยบ่เก็บหนามมันเป็นหนามจ้ะอืม มื้อนี้คือสิแม่นคนจีนน่ะบ่แม่นคนทางนี้ข้อยเบิ่งนั่นเพิ่นพากันเก็บอยู่สองเฒ่าเพิ่นอืม อันมันเฮ็ดมันเอาไปยากอะนะข้อยเลยบ่นี่ มันแกะยากมันมีหนาม อันนี้ก็บ่ได้เอาเมือดอกพี่น้องเอ้ยมันบ่ทันแห้งปีนี้นี่ สิเอาไว้นี่ล่ะปีหน้าพุ่นล่ะอืม ให้พ่อใหญ่เลาเมียนเลาเก็บอยู่นี่ล่ะอืม แดดบ่มีเฮ็ดจั่งใดข้อยนั่นก็ในใจข้อยนั่นจ้ะอยากเอาเมือต้อนหมดซุคนนั่นเด้เดี๋ยวนี้อืมได้เห็นหยังนี่ข้อยก็อยากเอาเมืออยู่ แต่ว่ามันหนักอืมมันหนักแล้วอีกอย่างกระเป๋าเนาะ ไอ้คันสายการบินบางสายเนาะสายการบินของเยอรมันลุฟทันซามันให้เอาแค่ ยี่สิบสามเอ้ยยี่สิบสองกิโลจ้ะกระเป๋าน่ะกระเป๋าหนึ่งนั่นให้บ่หนักเกินยี่สิบสองกิโล อืม ได้น้อยเดียวเบิ่งที่ได้สิอั่นได้กระเป๋านั่นจักสิได้เอาหยังมือมันเต็ม อืมมันหนัก อืมแต่กระเป๋ามันก็หนักไปแล้วเจ้า แม่นบ่อืม อันคันแม่นสายการบินไทยเฮาเนาะไอ้ ไทยการบินไทยเนาะสามสิบกิโลได้อยู่ อืม แต่ว่ามันบ่แล่นนั่นแหล้วเจ้าว่าบ่อืมบ้านเฮาเขาบ่เปิดเนาะ เครื่องบินบ่ให้แล่นเนาะ ก็เมื่ออันนี้ล่ะเมื่อสายการบินลุฟทันซา เมื่อแต่ว่าเสียเงินค่ากักตัวเองจ้ะพี่น้องอืมบ่ได้เอาทางรัฐบาลกักตัวฟรีเดะ มันก็มีค่าส่ำกันล่ะจ้ะเพราะว่ากักตัว ฟรีแต่เครื่องบินนั่นสองเท่าจ้ะ อันนี้ค่าเครื่องบินปกติแต่เสียค่าไอ้โรงแรมกักตัวพอปานกันจ้ะ บ่แตกต่าง ก็เลยเอาตัวนี้ล่ะจ้ะพี่น้องอืมอันใดมันสะดวกนั่นล่ะ อืมอันใดมันสิได้ เมื่อเร็วนั่นล่ะเนาะ อืมก็ไปกักตัวสิบห้ามื้อพี่น้องเอ้ยอยู่ในห้องข้อยละงึดข้อยละนายข้อยละอุกข้อยละอัง อืมคนมักย่างย่างไปไสบ่ได้อยู่ในห้องแคบๆบัดนี้เจ้า คักหลายบัดนี้ข้อย <laughs> มาบอกให้ฟังซื่อๆพี่น้องเอ้ย อืมนั่ง เหงาอยู่จั่งซี้ล่ะ มักแอปเปิลมักไม้มักไรน่ะอยากเอาเมือหมดนั่นล่ะอืม คันเอาไปได้เนาะเจ้าว่าบ่ อืม เอาไปได้ก็สิบ่เจ้าของสิบ่ทื่นหมดบ่อยู่ในห้องสิบห้ามื้อเจ้าว่าบ่ บ่ได้เอาหยังไปฝากล่ะปีนี้เบิ่งแหละ มันได้อยู่แต่ในห้องสิบห้ามื้ออิหยังก็เน่าอิหยังก็หมดในเจ้าของนั่น อืมแนวมันหิวเนาะมันก็สิยัดอันของเอาไปฝากก็สิเจ้าของก็สิซัดหมดหั้นแหล้วแม่นบ่เจ้าว่าอืม เอ้ย อย่าให้มีเงินรวยๆเนาะ ซื้อเครื่องบินส่วนตัวพู้นล่ะคือเขาเนาะ เนี่ยหอบไปเลยบัดนี้จะว่าบ่พี่น้อง <laughs> หอบไปแถแจกเลยบัดนี้อืม หมากไม้หมากไหลอยู่นี่บ่อึดอืมข้อยออนซอนอยู่นั่นแหล้วแต่เฮ็ดจั่งใดเนาะ อืม เอาไปมาไสบ่ได้สิเอาหยังไปมันก็ต้องตรวจอืมมันก็บ่ได้สะดวกสบายดอกจ้ะพี่น้อง อืม กงสุลตรวจมาก็หนาวคือกันแหละเจ้าว่าบ่ อืมมันบ่แม่นแนวที่สิเอาไป ใส่มาใส่ได้ง่ายๆคือบ้านเราสิขนหยังมามันก็บ่ได้ว่าสิเอามาได้ง่ายๆนะพี่น้อง ของมันก็ต้องเสียภาษีเนาะ ได้มาแต่โตกับเสื้อผ้าหน่อยหนึงเท่านั้นล่ะคนน่ะเนาะแม่นบ่เจ้าว่า เฮ้ยบ่แม่นสบายเด้เจ้าโอ้ได้หลายแต่ละพี่น้องอืมอืม อย่าลืมเด้อจ้าฝากแน่กดติดตามแน่เด้อพี่น้องเด้อ อืม อย่างที่เห็นนี่ล่ะพี่น้องอยู่จังซี่ล่ะอืม ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทุกอย่างเด้อจ้ะคนที่กดแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทุกคนอืม เฮ้ยข่อยเย็นพี่น้อง ข้อสำนีก่อนเนาะเบิ่งข่อยได้หลายแล้วจ้ะ อันไปซื้อน้ำหอมจ้าอันดมจุรวิน หอมจะติดมือหอมกลางคืนก็หอมจ้ะพี่น้องจะมันหอมคัก <laughs> ดมไปว่าหมาพี่น้องเอ้ย <laughs> งึดไหล <laughs> โอ้ยงึดเลยเว้าเองก็หัวเองพี่น้องข่อยเย็นจ้ะอืม ไปก่อนพี่น้องข่อยสิเฮ็ดฝ้าเฮ็ดฝ้าสิลงข้างล่างข่อยหนาวอืม ฝากหน่อยนะจ๊ะทุกคนดูให้จบดูทุกคลิปด้วยนะคะ